ครับท่านผู้ชมบอกตรงมากๆว่าเล่นเกมนี้มาตั้งนาน เพิ่งรู้ว่าเขามีระบบนี้ด้วย คลิกไปที่ตัวละครแบบที่มันต้องใช้ร่างพัฒนาเยอะๆ ไอ้เกียงตัวเนี้ย อะไรวะ เกียง อีออสเนี่ย มันสร้างยากมาก เพราะมันต้องสร้างตัวละครมาหลายทอดครับ อืม เห็นไหมพวกเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งในตัวละครที่สร้างหลายทอดมาก แล้วมันกดแค่ตรงนี้ก็เสร็จเว้ย เราดูลำดับวิวัฒนาการมันใช่ปะเรากด develop เลย แล้วมันก็สร้างตั้งแต่ต้นทางให้เราเลย เนี่ย ตั้งแต่ต้นทางจนจบอะ แล้วผมก็มีมากพอที่จะท้าเป็นตัวสามดาวด้วย อืม ฉะนั้นคือผมสามารถทำเกียงอีออสสามดาวได้ในรอบเดียวทุกคน เชื่อแบบ เชื่อเลย สามดาวต้องมีสี่ตัวนะ อืม ที่เอาตัวนี้มาโชว์เนื่องจากเนี่ย สายพัฒนามันยาวและเยอะมาก เสร็จเลย Destiny ก็เป็นปะแป๊บหนึ่งนะ ขอไปดู Destiny แป๊บหนึ่ง Destiny Destiny กับ Perfect Strike พอๆกัน แต่ Destiny เรามีเหรียญ Destiny ไม่พอ ส่วน Perfect Strike แป๊บนะ Perfect Strike ก็พอกันเนี่ยไม่กว่าจะสร้างได้ตัวหนึ่ง แต่ Perfect Strike เนี่ยสายพัฒนามันสร้างแต่แบบคอร์สมันสูง ทำได้ แต่คอร์สมันสูงนะ อืม เออ นี่คือรอบหนึ่งของมัน ทีนี้เนี่ย ผมก็สามารถไอ้นี่ได้แล้ว ทำเกียง เวอร์ชั่นเกียงอีออสเวอร์ชั่นสี่สามดาวได้ ไหนว่าเกียงอีออสกู นี่ จัดไป ปกติตัวนี้ไม่มีใครทำสามดาวกันนะเนี่ย เราสามารถทำได้เนื่องจากมันปั้นได้เร็วขึ้นเยอะเลยฮะ อ่า บ้าบอทำสามดาวคนเดียว